ตอนนี้เรามีสับปะรดนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดมีสับปะรด มี น้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็มีอบเชย เราจะเอาไปคั่วก่อน นะคะ เอาคั่วให้หอมก่อนแล้วมาหมักกัน น้ำตอนนี้เราจะใช้ทั้งหมด ประมาณ 2 ลิตรนะคะ ต้ม ตาลไปต้มนะคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ คือเราลองดมได้นะมันจะหอม ลองดม ถ้าหอมก็คือได้ละ เราใส่เลยนะคะ น้ำต้มเนี่ย ใส่ไปเลย ต้มไปด้วยกันนะ ตอนนี้ก็จะหอมตัว นี่เรามาใช้กินเนื้อนะคะ เราจะเอาเนื้อเนี่ยไปเก็บไว้กินนะคะทุกคนนะ โอเค เก็บไปกินนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ น้ำมันจะเข้มๆหน่อย ลูกใหญ่มากนะคะเนี่ย ดู โอเค fermented.
Es ser famoso el tepache en Tailandia.
El tepache de original en México.
Sí,
¿No?
sí. Suena como.
Because the one that sell here is muy dulce.
Stop.
Sí. ให้ดูค่ะวันที่2ก็ยังไม่ขึ้นฟองนะคะ ต้องหมักไปอีกนะคะ เพราะอุณหภูมิที่นี่มันเย็นนะคะทุกคน Day 2 ก็ โอเค นี่มาดูกันค่ะ ใช้ผ้าปิดจะดีกว่านะทุกคน นะคะ อันนี้ผ่านไปแล้ว8วันนะคะ เราจะคั้นน้ำออกนี่เป็นยีสต์มันอย่าซีเรียสไม่ต้องกลัว
Sí.